เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยอย่าทิ้งอย่าเก็บนะ
คนคนที่ไม่ใส่ชุดอะไรไปอยู่อยู่นี่เนี่ยได้ไหมครับ
โอเค
คนที่ไม่ใส่ชุดอะไรเลยอ่ะ
แปะรอบๆเกาะแปะรอบๆเกาะ
ทำไมอ่ะ
คุณอ่ะคุณอ่ะ
เดี๋ยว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 พี่
รู้ว่าจะวางระเบิดรู้
วางวางรอบหน่อย
ขนาดพอครับ
วางไว้รอบๆเกาะหน่อยวางไว้รอบๆเกาะหน่อย
ขนาดพอไม่ต้องมาวาง
โอ้ย
กูเล่นกูเล่นก่อนมึงอีกไม่ต้องวางไม่ต้องวาง
เร็วเร็วพี่จะได้จะจัดสักทีนึง
วางอะไรพี่
อืมตรงไหนก็ได้วางไว้ตรงไหนไม่ต้องต่อหรือตรงไหนก็ได้
ตึ๊บ
โอเคยังเสร็จหมดยัง
เอาแล้วแอดมินเขาเข้าไปได้ไงวะ
เอาวาง
ขึ้นไปได้ยังไงล่ะเนี่ย
เฮ้ยแปะระเบิดวัง
เอ้า เดี๋ยวพี่ขึ้นมาอยู่บนหอนู้นให้
ก็แปะ
แต่ระเบิดทำไมวะ
ดูเลยเนี่ย
ทุบทิ้งเลย
เห็นปะเนี่ยอยู่หอเนี่ย
อ๋อวะไอ้ลืม ไอสัตว์ใครแปะระเบิดไว้ตรงนี้
ทุบทิ้งเลย โอ้ ไอไอไอก๊อฟไอก๊อฟวางแบบเป็น
โอเคยังโอเคยัง
เอาเลย
ศิลปะมากก๊อฟเอ้ย
โอเคยังพี่จะเอานะ
ฮะ เอาเลย
แกเห็นแกเห็นที่พี่ถือไหม
แต่เนี่ย
คือ
อยู่ข้างบนนะเห็นปะ
คือ
มองไม่เห็น
เห็นครับเห็น
อาร์พีจี
เออ
อะไรอ่ะโอ้ยโอ้ย
แกเห็นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้รอบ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 เกาะใช่ปะ
อาพีจี
อู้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 
เห็นเห็นเห็น
อ่าเห็นผีไอ้ผีอย่าเพิ่งยิงนะผีตรงนั้นน่ะอย่าเพิ่งยิงนะผีตรงกลางเมืองอ่ะอย่าเพิ่งยิงนะ
อุ้ย
อ่า
อุ้ยอะไรนั่นนะ
ผีอ่าอย่ายิงอย่ายิงนะอย่ายิงแล้วแกเห็นตรงที่บล็อกบล็อกไม้แกวางใช่ไหม
โอเคโอเค
อ่า
เห็น
เอาหน่อยเดี๋ยวพี่จะยิงบอมไปตรงกลางเกาะเลยนะตรงบนหลังคาบ้านมันนะ
โอเค
อ่า
แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปกันได้นะครับในกลุ่ม Facebook ครับ
เพนเลย เพนเลย เพนเลยเฮ้ยเยอะ
เฮ้ย
ค้าง
วัวต้นไม้ต้นไปเว้ย มันสุดยอดอ่ะ
เฮ้ยมันไม่
ไม่เห็น
ไม่มีอะไร
ตายเหรอ
มีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เกิดขึ้น ไม่มีอะไร
ไหนวะ
ไม่ตายวะ
เกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาแกไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่มีอะไรเลยพี่
เห็นมีอะไรเกิด
เห็นแค่ต้นไม้ล้มอ่ะเห็นแค่ต้นไม้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออมันมีแต่ต้นไม้วะ
ล้มอ่ะ
ลินบอก
ไปต้นไม้มันไม่ไป
ลินลินบอกต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
เห็นป่ะ
อ๋อสงสัยมันต้องยิงดิน
อืมพี่เป็น
ขอลองยิงดินหน่อยแล้วกันเว้ย
ไม่ต้องแค่นี้เลยสุดท้ายแล้ว
โอเคนะพี่จะยิงเข้าไปตรงกลางสนามหญ้านี่นะ
ไปแล้ว พี่ใจเย็นๆยา
เออ
แล้ว
เฮ้ย
ข้าคือพลัง
เอ้ยอย่าเจ้า
กูไม่
ชีวิต
ของดิอย่าเอาของ
กูไม่ตาย
อย่าเอา
โอ้
เฮ้ย
ของอย่า
ยรับ
เราไม่
เอาของ
หน่อย
ตาย
เฮ้ยไอ้ก๊อฟ
รับหน่อย
ไอ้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 เนี่ยไอ้ก๊อฟ
อย่าเอาของ
ยังไง
เรามีผู้รอดชีวิตเหรอก๊อฟ เรามีภูมิต้านทานระเบิด
เออเราไม่พูด
พี่
เหรอ
ระเบิดเราโดนระเบิดไม่ตาย
ครับรับทีวีหน่อยพี่ครับรับทีวีหน่อยพี่ครับ
ภูมิต้านทานระเบิด
มูนรับหน่อยมูน
พี่ครับ
มันเอาความคิดนี้มาจากไหน
พี่ครับรับทีวีหน่อยพี่ครับ
อีกรอบกูตายแน่นอน
พี่ครับรับทีวีหน่อย
อีกรอบกูตายแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย
เฮีย ของใครวะเนี่ยเอ้าเฮีย
อ่าของผมของผม
ต้านทานระเบิด
เอาเอา
ใคร
เฮ้ย
เอาเอา
เก็บกระเป๋า
มัน
เอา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 
ผมไปพี่ฮา
หาเริ่มก่อนหาเริ่มก่อน
เอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมหายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามา พี่ฮาพี่ผมมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้านี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดแอดเมื่อกี้ผมได้ยิน
ตายอยู่นี่
เออ
แอดยิงปืนทำไมพื้นหายเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว กระปืนโหดอ่ะ
เนี่ย ปืน
ปืนกูไม่ยิงพื้นหายเลยรถรถแอดรถแอดรถ
เฮ้ยรถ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 
พี่ชาย
ยิงแม่ง
ระเบิดแอดยิงระเบิดดิ
รถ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 
ยิงทิ้งเลย
ยิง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 
ยิงยิงรถแอดยิงรถแอดยิงรถ
ยิงทิ้งเลย ยิงทิ้งเลย
ไม่ยิงดีกว่าเว้ย
แอดยิงยิงยิงมัน
ยิงทิ้งเลยยิงทิ้งเลยยิงทิ้งตายแล้ว
ไฟไหม้เรียบร้อยตอนนี้คนไม่ไปลงไปแล้ว
ตูม
โดนกูยิงตายแล้วโดนกูยิงตายแล้ว
ตูม
เหลืออีกหนึ่งตัว
ตอนนี้
อืด
อีกหนึ่งตัว
ทำไม
อืด
มันชั่วอย่างวะ
โหแม่งโคตรโหดร้ายเลย
เอ้ย
โหดร้ายมาก
เอ้ย
ยิงไม่ถึงว่าตายไป
เอ้ยยิง
ก็นี่
หนึ่งอ่ะ จริง
อันนี้นี่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
โอ้ไอ้พวกก็บอกแล้วรู้เรื่อง
ยิงไม่ถึงอ่ะ
พี่
ไม่ถึงว่ะ
ไหนไหนคนไหนคนไหนมันอยู่ใกล้ๆหน่อยเร็ว พี่จะดูชื่อ
อ่ะ
พี่อยู่ข้างล่างแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะผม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 นี่นี่
ข้างบน
ข้างบนเนี่ยอัน
อ่าพี่อยู่ข้างล่างแล้ว
ลงมาละ
อ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยอ่ะ
อ๋อสงสัยเมื่อกี้พี่บาร์กมันเลยยิงแล้วพวกแกไม่ตาย เพราะพี่เดินลงมาข้างล่างแล้วแกอย่างนี้เห็นอ๋อมันบั๊กแน่เลยอ่ะพี่จะ warp อาร์ตไปนี่นะ
อ่ะอ่ะไปไหนอะ
ไปอัลเบอร์ตัน
ส่องไข่เอสอ่ะ
ไป
อ่ะยืนยืนเฉยไว้ก่อนนะยืนเฉยก่อนนะนี่อย่าดูนะพี่อยู่นี่ใช่ไหม
อือฮึ
พี่จะหามันอ่ะพี่เห็นมันละ ถอยถอยมาใกล้กันเลยก็ได้อ่ะถอยมา
มีรถมีรถ
พี่อยู่ตรงนี้นะ
มีรถเรียบร้อยตาย
รถรถโอ้โหความความความ
โอ้ยของของขอของนะ
อ่ะ พี่เห็นมันละเดี๋ยวพี่จะยิงมันให้ดูนะ
อือฮึ
เดี๋ยวขอของก่อนขอเก็บของก่อน
ระยะระยะขนาดนี้นะ
ครับ
ขอเก็บของก่อนแป๊บนึงเออ
ปืนเลยวะ เซเบอร์ทูธ
เอาแล้วของผมอ่ะเราจะได้คืนไหม
เฮ้ย ปืนปืนโกงอ่ะ เดี๋ยวเราซื้อเดี๋ยวซื้อบ้างมี
เดี๋ยว
เฮ้ยแต่แต่ว่าทุบปกติ
มีวางขายไหมแอด
แกใช้ไม่ได้
ไม่ตายเหรอ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
เอาแอดเออ
อะไร
มาที่ไหนมาที่ไหน
ของผม
เซเบอร์ทูธไม่มีในร้านค้าแอดแอดแอดเพิ่มแอดแอดเพิ่มเลยแอด
มาที่ไหนพี่ก๊อฟมันคืออะไรของมันของมันคืออะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แอดเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงใครยิงข้างหลังเราข้างหลังเรา
เนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยมันใครลองแกลองไปให้มันยิงดิ
ตรงเนี้ย
มึงก็เดินไปเด็
ไปให้มันยิงดิไปให้มันยิงดิไปให้มันยิงเลยไปให้มันยิงเลย
ยิงมันก็เอ้ยมันยิงไม่ตายเหรอพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่จะให้มันยิงเองพี่จะให้มันยิงเองเดี๋ยวดูนะ
พี่มีผมยิงมันไม่ตายอ่ะ
ตาย
เฮ้ยทำไมแกไม่ให้มันยิงพี่อะ
อ้าว ขอบคุณด้วยครับ
เมื่อกี้แกไม่เห็นเหรอพี่โดนยิงกันเลือดมันไหลจุดเดียวเลยอะ เออ นี่อัด
ผมแค่
รับ
คลิปไว้
ศูนย์ตัวแม็กด้วย
รับรับ
เราจะไม่อะไรมากมายนะครับโอ้ยออกแล้วออกแล้วเดี๋ยวกูตามไปแบนก่อน
รับรับรับ ใครอะแอดมันคือใครวะแอดนั่งมาแอดใครเนี่ยโอ้ย
เลือด
โอ
แอด้มีคนมา
ตายตาย
แอดแอดเออแอด แอดเออ
แอดไปแล้วแอดไปอย่างว่องไว
ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อ ก็ไปแล้ว
แอดทีพีหน่อยแอดทีพีหน่อย
แป๊บครับ แป๊บครับใจเย็นครับใจเย็นครับแป๊บนึงลองลองของเฉยๆครับไม่ได้มายิงใครครับแป๊บนึง
แอด แอ ด แอดที่ไหน
อ่ะเรา หลับลงเลยเฮีย
โอ้โหเดี๋ยวนี่คือ อาร์ พี จี ที่แอดมาเหรอวะทำไมต้นไม้หายหมดทั้งหมดเลยวะ
เออเอาเอาแค่นี้ดีกว่า เอาแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวไปแบนโปรก่อนดีกว่า
ต้นไม้หายเป็นแถบเลย
อ่า ทุ่มครึ่งสอนสามทุ่มครึ่งเนาะ เดี๋ยว
ใช่ใช่
ฮะ
รหัสนั้นมันจะเล่นไม่ได้สามเซิร์ฟเลย
อะไร
เออเพราะว่า แบนทีแบนเซิร์ฟเดียวมันติดทุกเซิร์ฟเลย
โปร ดีว่ะ
เอออย่างก็บอกไปในคลิปนี้แล้วกันครับว่าถ้าเข้าไม่ได้นี่ มันเป็นปัญหาเพราะว่าครั้งแรกตอนหน้า loading อ่ะมันจะจำเป็นต้องจำเป็นต้องติดต่อเซิร์ฟนอกไปก่อนเพื่อยืนยัน ไอ ดี ว่า ไอ ดี เราเป็น ไอ ดี Steam แท้ ไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนหรืออะไรแต่ที่มันเข้าไม่ได้เป็นเพราะว่าบางทีคนยัดแกมกันหรือว่า เซิร์ฟมันต่อเซิร์ฟนอกไม่ติดประมาณนี้ทำให้คนในเซิร์ฟที่เขาเข้าได้อยู่แล้วเขาเล่นได้แต่ว่าคนที่ยังไม่ได้เข้าเข้าไม่ได้นั่นเอง โอเคเนาะมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้เดี๋ยวมันหายเองมัน เซิร์ฟไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ให้บริการเน็ตเขาจะยังไง เพราะถ้าเกิดเราจะไปเช่าเน็ตเขาอย่าง
ใครวะนั่นน่ะข้างหน้า
ก็เป็นคนนั้นแหละ
เดียวนี่
ก๊อฟใครอ่ะ
เน็ตนอกอย่างเดียวนี่แพงมาก
แอดหาย
ใครอะ
โอเค ไม่รู้เหมือนเลยงงเหมือนกันมันไม่ยิงพี่เดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ใครอ่ะ ซาฟาร่อเหรอ
เอ
ซาฟาร่อคุ้นๆนะมันชอบยิงกู
นั่นแหละไอ้เหี้ยที่ยิงพวกเราไว้เยอะ